OverTopup สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน และที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับ ไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวอีกหนึ่งตัวบั๊กของเกมนะครับโหต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้พี่โคปล่อยมาอีกแล้วนะครับสำหรับบูเออไม่ใช่บูร็อกสิมันต้องเป็นกัปตันซึบาสะนะครับตัวนี้นะครับผม Michel Platini นะครับซึ่งเป็นตัวที่ทุกคนคาดการณ์ว่าจะเป็น Blitz Curler ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันมาในสกิล Phenomenal Pass นะครับซึ่งผมบอกก่อนนะไม่ต้องเสียใจที่มันไม่มา Blitz เนี่ยมันอาจจะดีด้วยซ้ำนะครับที่มันไม่มา Blitz นะครับก็เสียดายอยากให้เป็น Momentum Dribbling นะครับ Michel Platini นะครับมีความสูงนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเลยนะครับถือว่าตัวใหญ่อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับผมลงเล่นไป สามสิบ เกมนะครับยิงไป ยี่สิบหก แล้วก็แอสซิสต์ สิบเอ็ด นะครับโหต้องบอกกันนะครับว่า เป็นตำนานที่ผมไม่ไม่ทันจริงๆนะครับโหนานอะตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยเนี่ยนี่ตอนนี้เขามาเป็นการ์ดนี่ผมยัง ไม่มาเลยผมยังอยู่ดาวเคราะห์สักดาวเลย <laughs> สไตล์ hole player นะครับสไตล์นี้ก็สมควรอยู่กับ กาก้านะครับแต่มันไม่มา มันมาอยู่กับพาดินี่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับถือว่าแต่กาก้าผมก็โอเคอ่ะผมก็เล่นแล้วเข้ามืออยู่นะครับ พันนี่นะครับ overall สามารถทำได้สูงสุดหนึ่งร้อยห้านะครับแล้วก็ สามารถเล่นเกมรุกได้ที่ แปดสิบสี่ นะครับเลี้ยงบอลนี่ค่อนข้างติดเท้านะ ball control นะจริงๆมันได้ประมาณ หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสอง แต่ผมเอาแค่ เก้าสิบเก้า นะครับ ball control แปดสิบหก นะครับ dribbling เก้าสิบเก้า tight possession เก้าสิบเก้า นะครับจ่ายบอลสั้น เก้าสิบเอ็ด นะจ่ายบอลโอเคเลยนะครับแต่ว่า เรื่องลูกแทงเรื่องจ่ายแบบฉลาดฉลาดมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะนะครับก็คือแบบมันไม่ได้เข้าจ่าย sense ดีเท่าไหร่นะครับจ่ายบอลยาวนะครับแปดสิบสองนะ finishing อันนี้ผมอัพเพิ่มมาให้เป็น เก้าสิบสอง นะครับแล้วก็จะได้ค่าของ ค่า set piece นะครับกับเก้าสิบสี่นะครับแล้วก็ลูก curve เก้าสิบสี่นะครับโอ้โหคือแบบ ไม่ต้องมี Blitz อะแต่ผมว่าผมผมว่ามันปั่นดีกว่า Blitz Curler นะครับ speed นะครับเก้าสิบเอ็ดเลยนะครับ speed ต้นเก้าสิบสองนะครับ kicking power เก้าสิบนะถือว่าเยอะนะครับ jumping เจ็ดสิบสอง บอก contact อ่า physical contact นะครับเจ็ดสิบถือไม่ได้จำเป็นสำหรับเขานะครับ มี balance ที่ดีนะครับเก้าสิบหกแล้วก็ stamina แปดสิบสามนะครับเท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับ very high นะครับดีมากนะครับใช้เท้าข้างไม่ถนัด very high แล้วก็บ่อยครั้งนะครับบ่อยๆเลยนะครับคือถ้าสองเท้านั่นแหละนะครับ booster ที่ให้มานะครับเป็น ball carrying นะครับต่อ พวกนี้จะบวกเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับ Tight Possession นะครับ Dribbling Speed แล้วก็ Balance นะครับ เป็นสายเลี้ยงสายความเร็วอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ผมก็จะเพิ่มไปเป็น Striker Instinct นะครับ เพื่อที่จะได้พลัง หนึ่งร้อยห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้พวกนี้ก็ไปเพิ่มอย่างอื่นก็ได้นะครับ สกิลที่ให้มานะครับ มีสกิลสวยมากนะครับ Double Touch Sole Control Long Range Curler นะครับ Heel Tap First Time Shot One Touch Pass นะครับ Two Passing Outside Curler Phenomenal Pass นะครับ Gamesmanship นะครับ โอ้โห ก็เป็นสกิลที่เหมาะกับเล่นกลางนะครับ ตัวปั่นตัวแทงนะครับ แต่ก็สามารถเป็นตัวยิงไกลได้นะ เพราะมันมี Kicking Power เก้าสิบ นะครับ เพิ่ม Rising Shot Long Range Shooting นะครับ หรือจะเพิ่มแบบ Dribbling Shot เข้าไปด้วยก็ได้นะ ลูกมุดนะครับ แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มพวกสกิลจ่ายที่แบบเอาไว้จ่ายอย่าง Pinpoint ก็ได้นะครับ Weighted Pass นะครับ หรือว่าจะเป็นสกิลอืม Fighting Spirit นะครับ เพิ่มได้นะครับ ตามชอบเลย หรือว่าจะเพิ่ม Flip Flap ให้เป็น Special Double Touch ก็ได้นะครับ ใจผมคิดอยู่ว่าจะเพิ่ม Flip Flap ให้เขานะครับ แต่ก็รอก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเก็บจะอัพสกิลก่อนนะครับ <laughs> ไม่มีเลยนะครับ หมดตูดนะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยววิธีการอัพมาดูกันนะครับว่าอัพแบบไหนให้ได้ หนึ่งร้อยห้า นะครับ แต่ต้องเป็นโค้ชพี่เจ๋ง Big Ass นะครับ โค้ชอื่นไม่ได้นะครับ อัพยิง แปด จ่าย แปด นะครับ เลี้ยงเลี้ยง สิบ นะครับ ออกตัวอ่า speed แปด นะครับ ออกตัว แปด นะครับ ก็อัพประมาณนี้นะครับ แล้วก็เล่นโค้ชเจ๋ง Big Ass นะครับ ใส่ booster เป็น Striker Instinct เนี่ยจะได้ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้แผนนะครับ แต่ผมเปิดให้ดูนะ ส่วนเทคนิคโค้ชที่ผมตั้งก็จะตั้งเป็น Center Contract อย่างเดียวนะครับไอ้ Counter Contract นะครับ ขออภัย เป็นการไม่เล่นเกมรับนั่นแหละ เพื่อ save stamina ให้เขาอยู่เต็มเกมนะครับ แผนที่ผมใช้นะครับ ผมก็เปิดดูเส้นแผนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับแผนที่ผมใช้นะฮะก็เป็นแผนดัน rank ช่วงนี้นะครับ ก็เริ่มเข้ามือแล้ว เริ่มเริ่มมันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้ดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุย rank กันดีกว่าครับผม let's go มาครับผม ตอนนี้ ranking อยู่ที่ดิวิชั่นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่แต้มอาจจะร่อยหรอหน่อยนะครับ เพราะว่าลองผิดลองถูกมาเยอะ <laughs> มันก็เลยเหลือแต้มแค่นี้นะครับ ก็ไม่เอ้ยแพ้ลบสามสิบชนะเพิ่ม สิบสอง สิบห้า สิบหก คือตาหนึ่งแพ้ตาหนึ่งชนะ แม่งเข้าทุนตลอดนะครับ ก็คือแบบมันมันไม่ขึ้นเลยอะแต้มนะครับ พอผมเล่นตาหนึ่งใช่ไหมผมสมมติตานี้โอ้ยเจออันดับสักต้นๆเลย ชนะมา ยี่สิบ แต้ม ผมไปแพ้อันดับสูสีกับผมแม่งลบสามสิบโอ้โห แล้วกูจะขึ้นไปแต้มสูงได้ไงนะครับ แล้วประเด็นมันเจอแต่ดิวิชั่นหนึ่งแต่มันไม่ได้เจอดิวิชั่นสามเหมือนแต่ก่อนที่แบบชนะรัวๆนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าช่วงนี้หลุดฟอร์มด้วยเพราะว่าผมเพิ่งเสร็จภารกิจจากงานขาวดำที่บ้านมานะครับ ก็คือคุณย่าผมนะครับ ก็เป็นเอ่อเขาไปแล้วนะครับ ก็เลย ไม่ได้ลงคลิปมา สามสี่ วันนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับจริงๆอยากลงคลิปต่อเนื่องมากนะครับเพราะว่า ผมหายไปหลายวันช่วงไปเที่ยวมาแล้วนะครับกลับมาก็แบบ มีงานขาวดำต่อนะครับก็เลย ขออภัยคนดูนะครับผมจะพยายามลงให้ถี่กว่านี้เต็มที่กว่านี้นะครับโอเคผมมาจับคู่ติดแล้วนะครับก็ ใครยังไม่กดไลค์นะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าการกดไลค์นะครับทำให้คลิปมันเด้งขึ้นฟีดนะครับมันจะทำให้คนเข้ามาดูคลิปผมเยอะแล้วผมก็ จะมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆนะครับพรุ่งนี้ผมก็มีคลิปที่เจอกับ rank หกสิบหกให้ดูกันนะครับรอชมกันเลยนะครับอันดับหกสิบหกนะครับโอ้โหโคตรตึงอ่ะเขาเลี้ยงบอลแบบเหมือนกูเป็นกุ๊กไก่อ่ะเออนะครับรอดูคลิปพรุ่งนี้ด้วยนะครับมาผมก็พาดินี่ผมก็จะยืนเป็น เอส เอส หน้าต่ำนะครับแล้วก็ เป็นแผนตรงนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนให้มันข้างๆเป็น เอส เอส นะครับยังใส่เป็นปีก อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับก็ปรับได้ตามชอบนะครับจะเป็น เอส เอส เข้ามาข้างในอีกตัวหนึ่งหรือว่าจะเป็นปีกขวาก็ได้นะครับถ้าสมมุติเราจะเล่นเมสซี่แล้ว ขยับไปปีกขวาถ้าเราจะเล่นตัว
Oh, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing.
หน้าต่ำหรือว่ากองหน้าอีก ตัวหนึ่งก็เอส เอส ก็ได้นะครับหรือจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไร hole player อีกตัวหนึ่งก็
The San Siro for nigh on a century, Milan's tower base, the ultimate status symbol of their glorious history.
ปรับเอส เอส นะ ครับมันก็วิ่งหาช่องดีเหมือน กันนะครับ มาครับ ผมเริ่มเกมฮะ ฝั่งเราบุกก่อนนะครับฝั่งเขามาในทีมอนาเซอร์นะครับผมอ่าลุยครับ
We have already started here.
ส่วนหมายที่ Michel Platini ครับพาดินี่นี่จะมีความคล่องตัวดีนะครับ อันนี้จ่าย
Beckenbauer gets a foot in here.
อันนี้กะจะเลี้ยงดูครับมันติดครับ
It's Messi.
<laughs> กะจะเลี้ยงลุยมันติดเฉยนะครับฝั่งเขาก็มีพาดินี่เหมือนกันนะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าของใคร
Well, here's your hero, goal scorer, match winner, saviour, all in one.
จะตึงกว่ากัน นะครับของเขาอัพได้แค่ ร้อยสี่นะ
Lionel Messi is indeed
มาที่เบรตี้ครับโอ้จ่ายมาติด ครับ
one of a kind, and history shows that he is
ช่วงนี้รู้สึกเกมรับหลวมๆกันไหมทุกคนรู้สึกว่า แบบ
all of those things and so much more.
มันยืนแปลกๆนะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นที่
Yeah, we can testify to that, having covered quite a few of those games where he showed the very best qualities.
โค้ชนั่นแหละครับเพราะว่าหลังมัน ลอยนะครับ ใช้พี่ เจ๋งบิ๊กแอดหลัง ลอยนะต่อให้ boost สวยแค่ไหน แต่แม่งหลังลอย
And time after time, it is a tale of the extraordinary, and we've come to expect the extraordinary from him.
เกินเอ้า double touch หลุดตีนเฉยนะครับ มาได้สวน กลับครับมิเชลบาเดนี่จ่าย ต่อมาให้กับ ลูมินิเก้ครับออกข้างไปก่อนครับเพื่อสร้างพื้นที่เล่นเกมรุกครับ
We have.
ไปไม่ได้คึงรอครับโอ้โหจะไปเองครับเจอโทนี่ดำเบียดไว้นะครับ
Messi. Platini.
สวย
And Matthäus.
มาแล้ว Michel Platini ไหลขึ้นหน้ามาแต่ว่า ตุลามอ่านเกมอยู่ครับ
He steps in, and that's the end of that.
จ่ายช็อตกลางมาสวยครับเนตเวด
New ball forwards.
เนตเวดไหลออกข้าง มา
Good spot, he's seen the run.
โรเบโตคาร์ลอสครับปาดมากาก้าลูมินิเก้ครับ
Rummenigge.
เมนิเก้แข็งเป๊ะครับแล้วไหลมาโอ้โหไม่ถึงเบลครับถ้าถึงเบลนี่น่า จะ double touch ได้ยิงอยู่ครับ
Yeah, I've had a quick review of what we've seen so far, and I can confirm we're in a shot-free zone.
แล้วเป็นเลโอเนลเมส ซี่ นุนเยส โดนสวน มาลูกนี้โอ้โหเพนี้น่ากลัวครับต่อบอลยังสวยครับแล้วเป็นนุนเยสคืนมาที่เมสซี่อีกครั้งหนึ่งเมสซี่จ่ายมาติดเน็ตเวดครับโอ้โหใส่
Now it's Darwin. Messi.
interception ให้นะครับดักบอลดีมากนะครับเน็ตเวดนะครับ
Rummenigge. Oh, it's a promising build-up, this.
มา ถึงมิเชลพาดินี่ มีความคล่องตัดเข้าในแล้วลองปั่นโค้งๆเหมือนบิด
Plenty of really nice passing.
curler โอ้โหเกือบเข้านะน่ะโอ้โหแต่ว่าเต็มโอ้โหชนเสาครับ เต็มโคน เสาเลยอะลูกนี้
Getting this one clear. That is a brilliant interception.
ไหลมาโอ้โหจะให้พาดินี่ครับไม่ถึงครับเขาตากุต้าดักได้แล้วโดนสวนขึ้นมาแต่ยังดักได้ที่วีราครับ
Neymar.
พาดินี่มาอีกครั้งหนึ่งครับหักเข้ามาหามุมลองบิด
That looks a decent ball.
curler โค้งๆนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ จาก Michel Platini ครับวันนี้มันไม่มีบิด curler นะผมแค่พูดเปรียบเทียบ
That is glorious, as if he's picked it up and put it there himself.
เฉยๆนะครับ เอาจริงความรู้สึก ผมว่าบิด curler หลังๆ ตัวตัวใหม่ๆมามันไม่เก่งเท่าสามตัวแรก
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
นะครับมันจะบิดยาก มากนะครับ ผมว่ามันไม่มีบิด curler ดีแล้วนะครับแต่ว่า อยากให้มีเป็น momentum dribbling นะครับ
Milan have penetrated for the first time.
อยากให้มันเลี้ยง บอล
Well, this should allow them to be a bit more expansive, although they'll be wise to be
ติดเท้ากว่า นี้นะครับแต่ก็เป็น skill จ่ายที่แบบ ผมเล่น มาผมรู้สึก skill นี้ไร้ ประโยชน์มากนะครับ ผมหันหลังจ่ายหลายรอบมากมันไม่เคยตรงอ่ะ
cautious moment.
แล้วคือแบบบางที
Platini
one touch เนี่ยจังหวะเดียวแบบเนี้ย
played a sharp little ball here.
มันก็ไม่ตรงอ่ะ skill มันมีประโยชน์นะครับแล้วพาดินี่ครั้งหนึ่งครับ double touch มาโอ้โหโดนดักได้ครับ
And he's there to retrieve it.
สวย แล้วก็ก็จับปั้นไง ก็จะจ่ายพาดินี่ไง
And if you have just joined us, still just one goal between them.
ติดปั้นครับทุกคน โดนสวนขึ้น มาครับเมสซี่ข้ามมาที่เบลติครับโอ้เบลติเติมสูงจัดครับตัดได้ครับโหเน็ตเวทนี่ใส่
one nil the score. And it's Belletti.
interception นี่ครับดักบอลดีนะครับ เอามาช่วยเกมรับนะครับ เอามาเล่นกลาง
Platini.
ซี เอ็ม เอฟ โอ้ ยจ่ายสวยครับพาดินี่โอ้โหแล้วนิดเดียวครับโอ้โหทำไมไม่ยกวะ
Oh, and he's through the middle. That was superb goalkeeping.
ถ้าเกิดยกน่า จะ
Look, when we talk about decision making,
ถ้า ชิปนะน่าจะหลุดนะแต่ไม่มี skill chip shot control นะครับมันก็จะชิปไม่ค่อย
there's a great example.
ฉลาดนะครับ
Strong and decisive.
โอ้พาดินี่ถือว่า จ่ายแทงช่องดีนะครับ
No, that was never going to make it.
จังหวะจ่ายสวยอยู่นะครับ
And it's Bale.
one one two ครับ
Gets his pass away.
พาดินี่หลุดแล้ว สวยแ
Oh, that's such a good run.
ล้วขอลองบิด curler อีกทีนึงโอ้โหเต็มหน้าเลยนะครับ
More of that, please. It's run loose. Who's going to get there?
ยังอยู่ครับพาดินี่โอ้โหจานจับบอลช้าไปหน่อยครับ แล้วยังตอกส้นมาถึงพาดินี่ครับพาดินี่จะแข่งก็ไม่ได้ครับ โดนคอนตากุตาตัดไปครับ
Neymar.
แล้วจังหวะนี้จานไม่เป่าเหรอ จาน โทษศูนย์
They want to be quick here. It's breakaway time.
ชิบหายแล้วครับ อาจารย์หูหนวกไปแล้วครับล่าสุดเฮ้ยจานมันจะยิงกูแล้วเนี่ยอาจารย์
Now it's Luis Suarez. And it's half-time here.
โอ้แม่งกว่าจะ เป่าคือแบบมันกล่าวว่า
So the end of the first half, both teams have had their moments.
จบเพลงนี้ค่อย เป่านะครับแต่แม่งมันเกินมา ประมาณสองนาที
There's been no shortage of talking points,
สาม นาทีอะโอ้โหจานมึง
but there has been just one goal.
มึงต่อเวลามึง ปล่อยเล่นเยอะเกินอะบางทีอะกูเสียวนะ ครับ
That is the state of it at the break. one nil.
ทีมเขาก็โอ้โหโคตรตึงอะนะครับ
What do you think we're up to after forty-five minutes?
ถือว่า ทีม สูสีนะครับ
A lead that's fully justified, I think.
ผมชอบเจอ ทีมสูสีมากกว่าแบบทีมที่เขา
They've shown some excellent counter-attacking now, and it's paying dividends.
แบบ เป็นพวกทีม feature อะไรพวก นี้นะครับเพราะว่า
Milan leading one nil at the break.
ผมไม่ชอบ เวลาคนอื่นเข้ามาดูแล้วก็แบบว่าก็ทีมโหดเล่นยังไงก็ชนะนะครับ ผมก็เลยเวลาจะจะลงคลิปผมจะพยายามหาทีมที่มันสูสีกับผมนะครับ แต่บางทีคนที่ทีมอ่อนนะผมลงไปหลาย
Substitution for Milan,
ๆ คลิปนะครับมันก็ชนะผมนะเว้ยเพราะว่าเขาเก่งเว้ย
number eleven, Bale.
คนเรา
Coming on And the second half gets underway.
มันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรมีข้อเสียเปรียบคนอื่นหนึ่งก้าวแต่ว่า
Number twenty-five, Milan carrying a one-goal lead.
ความสามารถที่เรา ทำได้มันอาจจะมากกว่าคนอื่นหลายก้าวนะครับ เราไหลมาแล้วช่องนี้
Oh, now here's an interesting one.
สวยครับโอ้โหจ่ายดีครับลูกนี้โอ้โหจ่ายตัดมาสวยมากครับพาดินี่ ครับ
Really well taken goal.
แต่จริงๆเราเลี้ยงเปิดช่องแล้วแทงขนาดนี้ถ้ามึงจ่ายไม่ผ่านนะ
Two to the good.
ผมคือแบบ
They have breathing space.
มึงเลิกเป็นตำนานไปเลยนะครับตัวเนี้ยนะครับจริงถ้ามันจ่ายบอล แย่ขนาดนั้นนะครับตัว
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
โอ้แล้วจ่ายมา สวยครับ จิ้มโอเคยัง อยู่ครับ
The finish was actually bang on too.
สวย โอเคครับอุ้ยได้สวยเลยออก
Milan are now luxuriating in a two-goal lead.
ข้างมา ดีครับ มาถึง โรเบโตบัต โจ หักสวยแล้วยิงเต็มหลอดลูกนี้โอ้โหเข้าเฉยครับโอ้โหแล้วเป็นพาดินี่สอง
And you have to
assist นะ
Oh!
เฮ้ยเอาเรื่องนะทุกคน
Fantastic!
แม่งแต่ว่าจริงๆอะลูกเนี้ย
Really is a finish of the highest order.
ไม่เกี่ยวกับว่า พาดินี่จะจ่ายหรือไม่ จ่าย เพราะว่า มันเป็นความสามารถของของกองหน้าด้วย
And surely that settles it.
นะครับ มันยิงคมแล้วมันก็หลอกไปยิงเองอะนะครับ แต่ก็ได้เครดิตเป็น assist ของพาดิ
A moment that needed composure, and he had plenty of it.
นี่ครับ สวยเลยครับ
Ah, that's just clever.
ไม่เก่งเน้นเคมไว้ก่อนนะครับ
He made the keeper think he was going One way only to outfox him by going the other.
จังหวะ นี้ ฝั่งเขา ทำเกมบุกมาบ้างครับอู้ไหลมาสวยครับถึงเมสซี่เมสซี่
Very nice.
บิดนี่ดักง่ายนะครับ
And it didn't take him long.
เพราะว่ายังไงเขาก็จะหักปั่นนะ ครับ
Just sitting on the bench and waiting moments ago, already he has scored.
ถ้าเจอคนเล่น เมสซี่บิดที่ไม่บิดเอามา เอามาจ่ายน่ากลัวนะ ครับเพราะว่าคนที่บิด
That's just as the manager would have seen it, an impact sub.
เรารู้อยู่แล้วว่า เขาจะจ่ายนะครับ แล้วลองไหลมาถึงพาดินี่หลุดลงลงลงนี่เอ้าโอ้โห
Surely now they are well and truly out of sight.
หา พื้นที่ยิงดี เกินนะครับ อะไรวะ เนี่ยมันจะเก่งมาแล้วนะครับพาดินี่นี่ครับ กดไปสองเม็ดสอง assist นะครับโอ้โห
Another goal in an awesome performance.
ก็มันสมควรเล่น เอส เอส นะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ
His position was perfect.
มัน รู้สึกมันมัน
The invitation was there for him,
มันแสดงผลได้ มากกว่าที่ผมให้มันยืนเอ
and his response
เอ็ม เอฟ นะครับบางคนอาจจะชอบก็ได้แต่ผม ชอบ เอส เอสมากกว่านะ
absolutely clinical.
ครับรู้สึกว่า
Well, his appreciation of space then was absolutely exceptional.
มันเคลื่อน ตัวหาพื้นที่ดีแล้วก็มีส่วนกับ เกมรุกมากขึ้นนะครับผม
A moving genius.
สวย
It's become a case of men against boys.
แต่ว่าค่าพลังไอจับเล่นเอส
To be expected, Peter.
เอส มันขึ้นไปร้อยเจ็ดเลยนะ มันก็แบบในแอปมันอาจจะโชว์ว่า
They've gone and stepped it up. Something they've been threatening to do and will continue to do by the looks of it.
เหมาะสม กับตรงนี้มากกว่าเล่น เอ เอ็ม เอฟอะไรก็ได้ นะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลชัดเจนนะครับ เราไม่ได้เห็นผลว่ามันร้อยเจ็ดในเกมนะครับถ้ามันร้อยเจ็ดใน
Nedved. Oh, he's found support out wide.
เกมนะมันโคตรสวยนะครับ
He's picked his way through.
สวยครับกา ก้าครับ ตั้งแต่พาดินี่มากาก้าผมแทบไม่ได้บอลเลยครับ
Oh, this looks sharp.
<laughs> ลูกกาก้าผมบอกว่าแม่งมึงไปปั้นเขาอะ เข้าใจได้นะครับเขา
Milan are, of course, in a position to go to the bench should the need arise.
มาใหม่นะครับ เรา ต้องปั้นเด็กใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว
Now it's Neymar.
ไม่มีผลงานแล้วเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้นะ
Haaland.
<laughs> มาถึงเมสซี่ครับ
Messi.
ไหลเข้ามาก็ตัดได้โอ้พาดินี่ครับ ของเขาก็
That is a little undercooked.
ไม่ไม่แสดงผลไม่ไม่ ไม่แผงฤทธิ์เลยครับโอ้แล้วจังหวะนี้ยิงมาของนุนเยสครับโอ้โหก็
And here's Nunez!
เซฟได้ครับปีเตอร์ชไม
Keeper always had the better of that.
เคิล ไม่ยากเกินครับ
That is good pressure, just hounded him off it.
จังหวะนี้โอเค ตัดสวยครับ เราเป็นเน็ตเวทไหลออกข้างมาครับ ให้ที่พาดินี่ พาดินี่โอ้โดนชนทีนึงยังอยู่ไหมโอ้ได้อยู่ครับ
Beckenbauer makes the interception.
โอ้โหดูดิเน็ตเวทแม่งดักบอลดีมากเลยนะครับ อันนี้ใส่แค่ interception นะครับ ถ้าใส่แบบ man marking กับ
It was hard to see any better outcome there.
track back นะ ผมว่าน่าจะแบบสุดๆเลยอะแล้วสวยครับ แล้วหลุดมาจังหวะนี้ครับแม่งปั้นแฮตทริกลูกนี้กูจะเกิดกูจะแฮตทริกพลิกกลับมา
Here.
แล้วปั่นโค้งโอ้เอ้า
He's put it wide.
โอ้โห
Milan just served up a reminder of how
แฮตทริกกู โอ้โห
on the break. Their method is clear.
โอ้ โหอะไรวะเนี่ย ผมว่าปั่นเน้นๆเลยนะครับนิดเดียวเองอะโอ้โหแฮตทริกลูกพ่อถ้าแบบแฮตทริกแล้วก็สอง assist นี่มัน โคตรเก่ง
No, no way through there.
เลยนะโคตรสมบูรณ์แบบเลยนะคลิปเนี้ยมาเอาให้ได้มา
Platini.
ปั้นปั้นต่อปั้นต่อ ปั้นต่อ
Back into the middle.
<laughs> มึงก็เกินไปนะมึงทำคลิปรีวิวมึงบอกมึงปั้นเลยนะครับแล้วก็เราปั้นจริงอ่ะสวยแล้วจังหวะ
Nice interception, well timed.
นี้พาดินี่ double มาลูกนี้
And the shot's on here.
เอ้า
Skipped past his man.
โอ้โหมึงไม่หลงอ่ะหายเอ้ยนิดเดียว
Beckenbauer
เองอุตส่าห์ double touch หลุดสวยนะ
hard to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on.
จริงๆน่าจะยิง ยิงธรรมดานะครับ ถ้ายิงธรรมดาผมว่าโอกาสเข้าเยอะอยู่นะแต่ว่ามันติดปั่นนะเออพอเห็นค่าพลัง
Into a minimum of four minutes additional time.
ปั่นสวยไม่ได้จะ ปั่นอย่างเดียวนะครับ เหมือนเล่นบักโจ้เหมือนกัน
It's a decent chance to counter-attack.
จะปั่นอย่างเดียวเลยกู
And It's Messi.
แต่มันก็ปั่นเข้าตลอดนะครับ
Platini.
ปั่นดีปั่นดีนะครับโอ้แล้วเป็นเนย์ม่าร์โอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้สวนแล้วครับนี่ไงจิ้มก็หมดแล้ว
Now it's Neymar.
เคลียร์โอ้ย
Oh, they could be caught out here.
โอเคครับผม ก็น่าจะ จบแล้วนะครับโอ้โหนิดเดียวเสียดายครับไม่ได้แฮตทริกนะครับ
Schmeichel will lay claim to that.
สำหรับ
And that is as far as it goes.
พาดินี่นะ ครับ ก็เป็น ยังไงกันบ้างนะ
Well, this is a side which is purring, picture perfect, a win they will relish, having
ครับโอ้โห Michel Platini ร่างนี้นะครับผมคิด ว่า ถ้าเทียบกับร่าง เก่ามันก็เก่ง
pulverised what was put in front of them.
ขึ้นอะ
It was a pulsating performance.
ด้วยค่าพลังด้วยค่าพลังปั่นค่าพลังยิงค่าพลังความเร็วการเลี้ยงบอลนะครับมันมากกว่าร่างเก่านะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปดูกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ